สวัสดีครับ เจอกับช่องบ่าวหนองคายครับ ในคลิปนะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะเป็นยังไงเราติดตามสถานการณ์ในแนวชายแดนกัมพูชากับไทยนะตอนนี้คือเขมรนะฮะผู้นำไอ้ฮุนเซนนะฮะตกที่นั่งลำบากหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการที่เรา เชิญนานาทูตในหลายๆประเทศไปดูช่องอานม้า นะหนึ่งในนั้นคือ มีทางทหารได้ มาขัดขวางในการทำหน้าที่ ทูตนะฮะด้วยการเสียมารยาทเราก็เห็นกันแล้วนะฮะหลายๆสื่อก็นำเสนอแล้วสิ่งที่ วันนี้ช่องบ่าวหนองคายที่อาจจะมานำเสนอเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ล่าสุดเมื่อคืนนี้ประมาณตีสามมันเกิดเหตุนะเสียงระเบิด ต่างตู้มาอยู่ช่อง อ่า อ่าช่อง นะ ช่อง อ่าช่องทางของของทางฝั่งกัมพูชานะ และก็ชาวบ้านเราก็แตกตื่นนึกว่าเป็นการสู้รบนะ เอ่อปราสาทเมืองธมตาเมืองธมเนาะตาเมืองธมนะฮะขอโทษเข้าไปนะแล้วก็ทางทางเรานะประชาชนของทางบ้านเรานะได้แตกตื่น อ่านึกว่าเป็นการสู้รบกันนะฮะ แล้วก็ มันเป็นการระเบิดในครั้งนี้คือไม่ได้ทราบสาเหตุแต่เรามารู้ทีหลังนะสันนิษฐานไปต่างๆนานาด้วยการที่เกิดการระเบิดเนี่ย เป็นแนว ชายแดนของกัมพูชาทางไทยเราไม่ ไม่ได้มี จุดในการอยู่ปะทะกันตรงนั้นและได้ยินข่าวว่าเป็นการ ทุ่นระเบิดนะฮะ สังหารบุคคลได้เกิดระเบิดขึ้นนะทางฝั่งทางเขมร ได้ยินข่าวว่าทางเขมรทหารเขมรนะได้เหยียบกับระเบิด นะฮะก็สมควรแล้วพี่น้อง เอฟ ซี เนาะก็สมควรแล้วเรามาเห็นในช่วง แบบนี้เกิดสถานการณ์แบบนี้เขาจะได้รู้นะฮะเขาจะได้รู้แล้วก็ผู้นำเขมรเขาจะได้รู้ว่าสิ่งที่เขากระทำต่อเราเนี่ย มันผิดมนุษย์มนาโดยการที่ฝังทุ่นระเบิดที่ นานาประเทศเขาไม่ยอมรับนะฮะทูตที่มาเดินสังเกตการณ์น่ะด้วยการที่เขามาเห็นในจุดต่างๆนะจุดต่างๆของ อ่าของการวางทุ่นระเบิดเขาได้เห็นแต่ตามหลักความเป็นจริงแล้วคือทุ่นระเบิดเนี่ย อ่าเป็นของนะฮะเป็นของใหม่ล่าสุดนะฮะเป็นของใหม่ล่าสุดและก็ยืนยันได้และอีกอย่างนะฮะมันมี การ มันมีการ ครับผมและตอนนี้ก็มีข่าวล่าสุดพี่น้อง เอฟ ซี ว่า ทางประชาชนของประเทศเขมรน่ะได้มีการที่ บอกให้เรานะฮะและก็ทางการของประเทศกัมพูชานี่มีผู้นำของไอ้ผู้เส้นเนี่ยครับ ได้มาสั่งการบอกว่าให้รื้อลวดหนามโดยทันที และเราคิดเห็นว่ายังไงครับปกตินะฮะผมว่าได้คำเดียวว่าเนี่ยมันสถานการณ์มันมัน มันไม่น่าไว้วางใจมิฉะนั้นนะฮะผมบอกได้คำเดียวว่าต้องทำรั้วลวดหนามให้เป็น เป็นกิจจลักษณะและก็ให้มันเกิดเป็นรูปธรรมนามธรรมเลยในดินแดนของเราทั้งทั้งที่หมวดที่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด เนี่ยเป็นแนวอย่างเดียวเลยและผมได้ไปเห็นในช่องทางของแม่ทัพภาคที่หนึ่งออกมายืนยันแล้วนะ เขาจะทำรั้วลวดหนามนะในแนวดินแดนของประเทศไทยเราเนี่ยในแนว บ้านหนองจานเนี่ย ใน ในที่เป็นข้อพิพาทกันนะคือเป็นความชัดเจนไหมชัดเจนนะผมก็ว่าชัดเจนเหมือนกันแต่เราก็ไม่รู้ว่า มันจะจริงหรือเปล่านะฮะมันจะจริงหรือเปล่าเราก็ต้องตามกันต่อไปนะฮะสิ่งที่นะฮะผมได้ไปดูข่าวรายงานรายงานสดมาเมื่อกี้เนาะพี่น้อง เอฟ ซี ว่า มีการจะ ล้อมรั้วลวดหนามหรือ หรือ ที่ประชาชนของประเทศกัมพูชาที่มา สั่งและก็ผู้นำประเทศเขมรเนี่ยนะที่มี ฮุนเซนเนี่ยที่จะมาสั่งการมันจะเป็นยังไงพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้เป็นข่าวล่าสุดเนาะพี่น้องที่ผมได้ติดตามมาเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ฟังหน่อยนึงเนาะ
ยังคงออกมีการออกมาคือแถลงข่าวเรียกร้องนะฮะคุณผู้ชม
อ้าว ขอโทษทีครับ
ชมประเด็นที่เขาพูดวันนี้เนี่ยก็คือเรียกร้องให้มีการรื้อถอนแนวรั้วลวดหนามออกทันที สั่งเราแบบนี้เลยนายหนองสะการปลัดกระทรวงการต่างประเทศในฐานะที่เป็นโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของเขมรนะครับบอกว่าการที่ไทยเนี่ย ขึงรั้วลวดหนามแบบนี้มันบั่นทอนความไว้วางใจอย่างรุนแรงเลยอยากให้ไทยเนี่ยปฏิบัติตามข้อตกลง ทวิภาคีแล้วก็พันธกรณีระหว่างประเทศทั้งหมดเนี่ยฮะคุณผู้ชมเขามองว่าเราไม่จริงใจแต่ ไม่รู้ว่ามีการมองพฤติกรรมของตัวเองหรือเปล่าไม่ว่าจะคนของคุณที่เข้ามาล้ำเขตแดนไทยหรือการปล่อยข่าวสร้างกระแสแต่เขาบอกเราไม่จริงใจนะ
อืม
<laughs> เนี่ย
เราก็แสดงความจริงใจตลอดนะคะคุณผู้ชมที่จะรักษาสันติภาพทำให้เกิดความสงบขึ้นในพื้นที่บางทีพูดอย่างเดียวนานาชาติไม่เข้าใจค่ะเราพาไปให้เห็นกับตานะคะอย่างเมื่อวานนี้พาคณะทูตลงพื้นที่ไปไปดูระเบิดที่มันยังคงตกค้างอยู่ในพื้นที่บ้านเรือนของชาวบ้านพื้นที่การเกษตรของชาวบ้านบ้านโนนมะยางหมู่หกตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
อืม
พาทูตทหารนานาชาติลงพื้นที่ไปที่สวนยางพาราของชาวบ้านคนหนึ่งก่อนหน้านี้มีเจ้าหน้าที่ไปตรวจเจอ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด จากฝั่งกัมพูชามันตกลงมาอยู่ตรงนี้เจ้าหน้าที่เขาเอารถแบ็คโฮเนี่ยมาขุดหลุมลึกไปประมาณแปดเมตรนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ย เวลาที่เขาขุดหลุมลึกลงไป แปด เมตร เขาก็พาทูตนานาชาติมาดู พาสื่อต่างชาติมาดู ส่วนอันนี้เป็นตอนที่เก็บกู้ออกมาได้แล้วนะ วางแสดงให้ดูเลยทีนี้มันมีบางส่วนที่ตกค้างอยู่เหมือนกันค่ะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ผู้สื่อข่าวบอกว่าสื่อต่างชาติ ทูตทหารนานาชาติ เขาก็สนใจนะ เขาก็สอบถามว่าไปเจอตรงไหน ลักษณะอันนี้มันคืออะไร เราก็เลยสาธิตวิธีการตรวจสอบแล้วก็ทำลายให้ดู โดยกั้นแนว police line เอาไว้นะคะ แล้วก็ติดป้ายเอาไว้เลยว่าตรงนี้เป็นพื้นที่อันตรายห้ามเข้ามา มีเพียงแค่เจ้าหน้าที่ที่จำเป็นเท่านั้น ไปสาธิตแล้วก็อธิบายขั้นตอน โดยมีทางผู้กองอะตอมแปลเป็นภาษาอังกฤษให้กับทูตต่างชาติฟัง
โทรศัพท์ของคุณจะไม่มีพื้นที่เก็บข้อมูล ทำความสะอาดตอนนี้ พื้นที่เก็บข้อมูลเต็ม
โทรศัพท์ <laughs> โทรศัพท์ก็บอกให้ผมทำความสะอาดนะ นั่นแหละเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เราก็ฟังคร่าวๆไปในสถานการณ์ตอนนี้นะ คือ และอีกอย่าง นะ ไอ้ฮุนเซนเนี่ย ที่ ในแนวชายแดนนะตอนนี้คือมีข่าวล่าสุดคือมีทางทหารเสริมกำลัง ในในแนวชายแดนของประเทศกัมพูชานะฮะตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าจุดไหนที่เขาเสริมกำลัง ผมว่ามีการปะทะกันไหม นะฮะ ผมว่าคิดอยู่ในใจแน่ๆว่าต้องมีการที่จะมีการปะทะกันแน่นอนผมนึกบอกว่าได้คำเดียวสิ่งที่เรายึดพื้นที่ทั้งหมดนะสิบเอ็ดจุดนะ นะ ให้มันได้ซะก่อนนะฮะแล้วก็ทำที่เป็นรั้วลวดหนามที่มันตั้งแต่นะ บ้านหนองจานนะฮะบ้านหนองจานที่เป็นประเด็นแล้วก็ช่องอานม้าที่มันประเด็นอยู่เนี่ยให้มันเสร็จซะก่อนนะด้วยคำสั่งของแม่ทัพภาคที่หนึ่งนะมันจะเป็นจริงหรือเปล่าที่นั่นเองสิ่งที่เราอยากได้ที่สุดคือรั้วลวดหนามนะฮะพี่น้อง เอฟ ซี นะฮะ และนะฮะ สิ่งที่ประชาชน นะอยากได้เป็นของอ่าคืนมาเป็นของตัวเองเนี่ยคือชาวบ้านของอ่าบ้านหนองจานเนี่ยที่สูญเสียนะฮะที่สูญเสีย อธิปไตยมาประมาณสี่สิบกว่าปีแล้วตั้งแต่สงครามสมัยกลางเมืองของประเทศกัมพูชาเนี่ยที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์สำหรับเขมรแดงเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เราถึงบอกว่าได้คำเดียวว่าสิ่งที่เราได้ อ่าอ่าอ่าให้ทำการนะครับ เราได้นะฮะเสียงอะไรเนี่ยนะฮะเราได้ อ่ามาเจอในยุคนี้นะฮะได้มาเจอในยุคนี้แล้วก็ได้พื้นที่เป็นพื้นเป็นดินไทยเป็นของเราแล้วแล้วผมว่าสมควรที่ เราทำอะไรก็ได้ที่มันไม่อยาก ไม่ต้องทำให้เราแบบว่า ให้ มันเสียนะฮะมันเสียอีกเนาะเนาะ เพราะว่าเราได้พื้นแผ่นดินของเราแล้ว ประชาชนที่เขาเสียศูนย์ เสีย เสีย พื้นที่ของเขาตั้งแต่ สี่สิบ ปีขึ้นหลังแล้วนะฮะประชาชนที่เขา เสียตรงนั้นมาเขาก็อยากได้เป็นของตัวเอง สิ่งที่เขาได้แล้วตอนนี้เราเราจะทำอะไรนะฮะ นะเราจะเป็นเราต้องเขาต้องอยากได้สิ่งของเขาคืนมาเลยสี่สิบปีมาแล้วนะฮะมิฉะนั้นนะโอกาสที่มันดีโอกาสที่มันเป็นมันอ่ามันได้คืนกลับมาแล้วนะเราไม่อยากเสียโอกาสตรงนั้น อ่าที่ประชาชนของของเขาเนี่ยมาร้องเรียนด้วยการที่บอกว่าขับไล่เราเนี่ยด้วยการที่บอกให้เลื้อรูดน้ำอย่างเงี้ยเลื้อรูดน้ำอย่างเงี้ยทั้งที่ทางการทหารของมันเนี่ยที่ที่ไม่ได้เข้ามาดูแลในตรงนั้นเลย ผมคิดว่าเนี่ยคืออ่า ฮุนเซนเนี่ยผู้นำของประเทศเขมรเนี่ยคือเขาต้องการอะไรเขาต้องการที่อยากให้ประชาชนของเขาเนี่ยมายั่วยุในการที่ เหมือนโยนหินถามทางก่อนว่าเขาจะมีการที่จะมีการเจรจาหรือมีการพูดคุยไหมมิฉะนั้นผมบอกได้คำเดียวว่าเรานะฮะ เราไม่ต้องไปฟังมันแล้วนะมันนะ มันต้องมันต้องเชื่อเราสิครับมันต้องเชื่อเราเพราะว่าพื้นแผ่นดินเรา นะถ้ามันอยากได้จริงๆคือประชาชนของมันเนี่ยมันต้องไปเรียกร้องกับ ผู้นำของมันคือไอ้ฮุนเซนที่มันถูกต้องใช่ไหมล่ะมันต้องการอะไรก็เรื่องก็ไปคุยกันเจรจากันอันนี้เป็นพื้นแผ่นดินเราคือพื้นแผ่นดินเราใช่ไหมพี่น้อง เอฟ ซี นะฮะไม่อยากให้มัน มันยืดเยื้อคาราคาซังเดี๋ยวมันเกิดปัญหาเกิดขึ้นนะตอนนี้เราไม่รู้แน่ชัดว่า ต่อไปอนาคตข้างหน้านะไม่ไม่รู้จะปะทะกันช่วงระยะเวลาไหนด้วยซ้ำไปและช่องทางไหนที่มันจะปะทะเรา ผมนึกบอกว่าเนี่ย ตอนนี้นะแนวกำลังที่มันจะเสริมทัพในแนวชายแดนนะไม่รู้จุดไหนเป็นจุดไหนนะพี่น้อง เอฟ ซี ตามข่าวแล้วพี่น้อง เอฟ ซี จะได้รู้จักเลยว่า อ่ามันจุดไหนมั่งที่ตอนนี้เขาเสริมทัพเข้าไปนะฮะ และอีกอย่างนะมันมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่มันจะ ยอมให้เรามาเจรยอมให้เราเจรจาหรือจะพูดคุยในเรื่องในด้านการเก็บ วัตถุระเบิดหรือปราบของแก๊งคอลเซ็นเตอร์และแก๊งสแกมเมอร์นะบ้านมันตอนนี้เละเทะตุ้มเป๊ะหมดนะประชาชนของมันก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นยังไงนะฮะ มันไม่รู้นะฮะประชาชนของมันไม่รู้และก็ไม่รับข้อมูลข่าวสารทุกทุกวันนี้ออกมาโจมตีเราต่างๆนานาด้วยการที่บอก อ่าว่าเราเนี่ย หาเรื่องที่มันเป็นจริงเหมือนกับศพทหารทุกวันเนี้ยศพทหารเราตายเป็นหมื่นสองหมื่นอะไรประมาณเนี้ยนะทั้งที่มันไม่รับข้อมูลข่าวสารที่มันเป็นจริงถึงบอกผมถึงบอกได้คำเดียวว่า เราไม่ยอมนะฮะเพราะว่ามันเป็นโอกาสที่ดีโอกาสที่เรายึดพื้นที่ออกมาแล้วนะเป็นของเรานะฮะ นะฮะผมบอกได้คำเดียวว่าพวกนี้นะมันหน้าไหว้หลังหลอกนะทั้งผู้นำทั้ง ทั้งนายกที่เป็นลูกของไอ้ฮุนเซนเนี่ยครับคือมันพวกเนี้ย มันทำอะไรไม่ได้หรอกนอกเหนือจากที่มันเอาโล่มนุษย์ของประชาชนของมันเป็นโล่กำบังเพื่อปกป้องชีวิตของมัน นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ขอบคุณมากครับ วันนี้คลิปนี้พอแค่นี้ก่อน นะฮะคลิปหน้าใหม่ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับที่กดไลค์กดแชร์ให้ช่องบ่าวหนองคายเพื่อเปิดการมองเห็นขอบคุณมากครับสวัสดีครับ